เป็นไห้นะหวานบ้านทั้งหลังบ่มีหม่องสินอนเนาะ เป็นยังไงชอบมานอนในครัว ข้างนอกมีให้นอนไม่นอน นอนหน้าอ่างล้างจานเนี่ยนะ นอนข้างนอกไปเร็วลุกขึ้น เร็ว ก็ถอยออกหลังออกมาน่ะเหยียบเลยนะเนี่ย เหยียบแบนเลยนะน่ะเขาถอยออกมานะเขาไม่เห็นนะ มันเป็นยังไงนอนตรงนี้มันเย็นดีเหรอ นอนแมะลงอีก ตูดนี่ก็เตาแก๊ส ข้างหลังก็อ่างล้างจานข้างหน้าก็ตู้เย็น นอนแผ่อยู่กลางห้องเนี่ย ไม่สะทกสะท้าน บ่สน จะพูดยังไงก็ไม่สนฉันจะนอนตรงนี้ รู้เรื่องอยู่นะกระดิกหางเนี่ย เหยียบซะนอก็เหยียบซะนอนะ โอ้โห หยุดมองนอนนะ แล้วมันนอนกลางห้องอย่างเงี้ยแผ่อยู่กลางห้องก็เดิน ข้ามไปข้ามมาอยู่เนี่ย ไปนอนข้างนอกไปเร็วลุกขึ้น ไปนอนข้างนอกไปลุกปะ เร็ว ลุก หวาน มันไม่ใช่ที่นอนนะตรงนี้ ทำไมเวลาเข้าครัวชอบมานอนอยู่ในครัว เอาให้กินก็ไม่กินหรอกมานอนไปงั้นแหละ ขอให้มานอนเฝ้า โอ้ย มาหน่อยเอ้ย เป็นตะตีดีนะมึน หน้ามึน ชอบนักในครัวนี่ จะอยู่ท่านี้เหรอ ไม่รู้เหรอ คุณหนู บ่สน อยากนอนก็นอนไปนอนแผ่ลงไปเลย นอนไปเลยใครเดินไปเดินมาก็ข้ามไป ชอบนอนตรงนี้ นึกว่ามันสิลุกกับบ่ลุกแล้วก็นอนแมะลงคือเก่า เมื่อกี้นอนหลับอยู่ดีๆลงมาทำไม จะกินอาหารจะกินนมจะกินขนมเหรอ นอนหลับอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ยเห็นเข้ามาแค่นั้นแหละ รู้ดีนัก กินขนมเหรอ รู้ดีนักเดินตามต้อยต้อย เฮ้ ออดอ้อนดีนะเวลาจะกินขนมอ่ะ ทำเป็นเชื่อง พอกินแล้วจับไม่ได้ รู้ไหม ทีอยากกินขนมแล้วเดินเข้าหา กินจริงๆเหรอ กินจริงๆเหรอขนมเนี่ย ดูอะไร อยากกินขนมแล้วตาโต รู้ตัวดีนะเห็นเดินเข้ามาแล้วรีบลุกเลย มากินก็มาเลย เอาไหมเนี่ย ขนมใคร ขนมใคร ทำตาละห้อยค่ะ มาลุกมา ไม่ดุหรอกพูดไปงั้นแหละมาเร็ว มาเร็วเดินมา เอาเปล่า อย่างนั้นสิ นั่งดีๆสิ กินแค่นั้นแหละพอ ไว้กินใหม่ ไปขึ้นนอนต่อไป ขึ้นเตียงเลยไป กปิ กินวันละซองพอกินเยอะกว่านั้นไม่ได้ ฮะ มึน นาน้อยเอ้ยนาน้อยเอ้ย ลุกขึ้นลุกเร็วมันสกปรกครัวนี่เร็วลุกขึ้น เขาเดินข้ามไปข้ามมาอยู่เนี่ย
ลุกไปไปทำออกไป
เร็วเร็วลุกขึ้นเร็ว ไม่ดำเหยียบซะนอนั่น เร็ว หวาน เขาเดินถอยมาเขาไม่เห็นนี่เขาเหยียบเลยนะเนี่ย ลุกขึ้นเร็ว เรียกยังไงก็ไม่สน ลุกขึ้นมา เร็วเร็ว